ทำไมยัง
โอ้โหเย็ดเคเล่นได้15คนเลยเหรอวะ
ใช่เซิร์ฟแมวมัน15คนทุกเกมแม่ง
สุดยอดจริงๆอัปเกรดจากเซิร์ฟลุง12เป็น 15
15 15 15แมวเออ15แมวเหี้ยอะไรเนี่ย15 คน
15 แมว
15คน
เฮียแล้ว15แมว เอ้า password ผิดพลาดนะ แสดงว่ากูพิมพ์ตัวเล็กเอ้ยไม่ใช่ตัวใหญ่มึงเนี่ย
เอาเข้าไปตรงนู้น
ใกล้เครื่องบินแหละแต่ว่าเราต้องปรับทิศอะว่าเราจะไปสร้างตรงไหนอะ
ขนาดนั้นเลยนะฮะ โบะ
โอ้
เริ่มต้นการผจญภัย <laughs> ตามมา
ที่แมวบอกว่าสร้าง เราสร้างกลางน้ำ
อืม กลางน้ำ
อะไรวะบ้านกลางน้ำเหรอวะ
เฮ้ยตรงนี้มีปลาด้วยตรงเนี้ย
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะ เขาพูดอะไรของเขา
มันเข้ามาอย่างเราเข้ามาแล้ว อ๋อแสดงว่าตรงนั้นเหรอคือเครื่องบินใช่ไหม
แล้วพูดแล้วก็เปิดไมค์ในดิสนี่หว่าไอ้ห่าเอ้ยไปเปิดไมค์
ไหนปลา
เออก็งงเลยได้ยินเสียงมาจากหลาย
ไหนปลา
นี่ไงครับแม่เดี๋ยวตีได้
ทิศทางแต่ก็บอก
สอง
ฟันเลย
เรียกว่าสอง
เอ้า อะไรอย่างเนี้ย
นี่ตีได้ตีได้เอามาตี
เฮ้ยไอของบนเครื่องบินเนี่ยมัน respawn หรือเปล่าวะเนี่ย
ใช่
เอ้าอย่างนี้เราก็ปีนขึ้นมากินฟรีเลยดิ
ไม่ respawn มันแจกให้คนเข้ามาใหม่ไง
อ๋อโอเคนึกว่ามันแบบ
มัน respawn ทุกครั้งที่ เซิร์ฟมันถูกปิดเปิดใหม่อ่ะ
อ๋อ โอเค
ของพวกนี้นะ แต่อันเนี้ยคือมันไม่ได้
เฮ้ยเบอร์รี่กินได้
save ไงเมื่อกี้ก็คือมอนมันก็นับว่ามอนเข้ามาใหม่ก็
เบอร์รี่นี่กินได้
บอกแมวปิดเปิดปิดเปิด
อร่อย
<laughs>
เฮ้ยดูแมวเนี่ยเบอร์รี่นี่กินได้สีฟ้ากิน
ได้เหรอ
กินได้ อร่อยเลยกูเนี่ย อ้าวปลา
สะดวกอร่อยได้ทุกที่
เนี่ยเรามา take over บ้านคนป่าไหมล่ะ
เทคโอเวอร์ปลา
เฮ้ยรอด้วยดิ
ใช่มันเป็นจุดเกิดมันถ้าเทคโอเวอร์ไม่ได้กูก็อยากทำอย่างนั้นแหละว่าอย่างน้อยมันก็มีสิ่งปลูกสร้างที่พังไม่ได้แล้วหนึ่ง
เฮ้ยรอด้วย จะทำอะไรจะไปที่
หาบ่อใหม่
มันต้องจอยยังไงนะ
ปรับ brightness ไอ้ multiplayer จอยอะไรว่าจอยสักอย่างแล้วก็ ให้แมวบอกดีกว่า
นะ
เหี้ย
player แล้วก็เลือก join server
เออ dedicate
พูดมาจนจะจบอยู่แล้ว
จากนั้นก็เลือก dedicate วงเล็บอินเทอร์เน็ต
spoil จะจบอยู่แล้วแม่งบอกไม่บอกดีกว่า
เดี๋ยวกูบอกงงไอ้เหี้ยประมาณ 3 วัน
อยากรู้ว่าเราจะดักกระต่ายได้อย่างไรวะ
เฮ้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ย
เราอาจจะเลี้ยงกระต่ายได้นะเว้ย
ต้อง
ให้มันออกลูกออกหลานน่ะเหรอ
เออทำฟาร์มไอ้เหี้ยบ้านคนตายอีกแล้ว
เฮ้ยรอด้วยดิ
พี่อยู่นั่นแหละเดี๋ยวผมไปหา
อยู่นั่นแหละกำลังจะไปเราต้องสร้างบ้านที่อ่ะโอเคคนป่ากำลังนั่งสุมหัวกันอยู่3
นี่
คนแล้วกูก็ไปแบบ ว่าไงเพื่อนแล้วก็ <laughs> มันก็ตามกูมาเต็มเลย
ใบไม้นี่มันได้จากการตัดไอ้พวก stick ใช่ป่าวะ
ไอตัดไม้ stick ได้หมดเลย
เอาแล้วครับ
แอดเข้าตัวไปเลยอะ
เอ้า พี่มอนไปไหน
ก็ยังอยู่ที่เดิมนะ
ชื่อหายไปเลย
ทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
แล้วที่นี่ก็อยู่ในเซิร์ฟนะเออเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอาไอ้เชี่ยพวกมาพวกมาลุมแม่งเลยลุมแม่งเลย
เนี่ยอันเนี้ยไม่เจ็บ
ไอ้อะไม่
อ๋อนี่
กำลังเห็น ออกมาออกมาออกมา
เอานี่
ไหนเครื่องบินอยู่ไหน
เอาหลวงพี่หัวล้านเหรอวะ
เฮ้ย
เออกูหัวล้านกูงงเหมือนกัน
ลุงไปเลย ไปลุงไปดีกว่าลุง
หัวล้านแม่งทุกเกมไอ้สัส
กูมาแล้ว
อยากได้ให้ทำเลแบบสร้างบ้านมันจะได้แบบให้เราได้ขีดบ้านได้งามๆหน่อย
แกจะไปที่ไหน
และแล้วในที่สุดนะครับผมทุก player ก็จะมีชื่อขึ้นนะฮะหลังจากที่
กูได้ด่าไปเมื่อวาน ไอ้เหี้ย
ฮะ เออเล่นไหม <chuckles> แกจะไปกับใคร
มองไม่เห็นชื่อ
ไปไหนไปกันเพื่อนจ๋า
เฮ้ย
นี่ไงเครื่องบินอยู่นี่นะ
ถ้ำ
อยู่ไหนกันวะ
เฮ้ยมีถ้ำตรงเนี้ย
อยู่นี่ไหม
ใจเย็นใจเย็นลุง เดี๋ยวเราจะไปตุ๋ยเราจะไปตุ๋ย
เฮ้ยแล้วทำไงเรา แล้วเราจะทำยังไงเราถึงจะเลิกหัวล้านวะ
ยังไม่ โฟกัสถ้ำก่อนเราขอฮะ
เราจะทำไงถึงจะเลิกหัวล้านได้อะ
เราต้องสร้างบ้านก่อน เฮ้ย
ซื้อวิกผมซื้อตัดผมทิ้งเอาที่อะไร
นี่ไงเก็บหม้อเลยเก็บเลยทุกคนก็จะมีหม้อ
โอ้ยโอ้โหตรงนี้น่าสร้างบ้านแล้วเนี่ย
เฮ้ยจริงเหรอ
ทำไมอ่ะทำไมไม่สร้างตรงเครื่องบินเลย
ลื่นจัง ลื่นจังตังอยู่ครบอุ้ย
ตัวเหี้ยตัวเหี้ยตัวเหี้ย
ไอ้เหี้ยมีใกล้ถ้ำด้วยว่ะมีถ้ำนั้นน่ะ
เฮ้ยตรงนู้นมันมี
โอ้โห
เฮ้ยตรงนู้นมันมีสไลเดอร์ด้วยว่ะไอ้เหี้ยเจ๋งว่ะ
เออ
ไม่ใช่สไลเดอร์มันเป็นมันเป็นใช่มันเป็นสไลเดอร์แต่มันเป็นของคนพา
นวัตกรรม
เออดีดีดีกูว่าได้นะ
ดีดีดี
แถวนี้โอเคเลยเนี่ย
ตรงน้ำเนี่ยเออแถวนี้โอเคเลยใกล้บ้าน ด้วย
Why are you running
โอเคโอเคโอเคตรงนี้
กรอบ
สร้างบ้านแบบบ้านเล็กอะ
ไม่รู้
บ้านที่มัน
เออ
เอฟได้แบบเล็กๆก่อน
ถ้า
นี่
ที่มันไม่
งั้นบ้าน
ไงละมึงเออ
พังอะนะ เออแล้วก็แล้วเดี๋ยวเราค่อยขยายไอ้เหี้ยเนื้อเน่าแล้วว่ะ เขียวเลยอะ
มีใครอยากกินอะไรไหมครัชอุ้ยตรงนี้น่าสร้างจัง
ว่า
แล้วเดี๋ยวเราจะค่อยๆ custom บ้านกว้างไปเรื่อย
อุ้ยอะไรอะใครจะไปสร้างอะไรตรงนั้นน่ะเท่จังวะ
ๆกูจะได้หาไม้ก็พอละกู
เอ้าไอ้เชี่ย
ไปตัดไม้มาเลย
ตัดไม้เฉยๆก็ได้เนื้อกิน
เออ
ระวัง
เฮ้ย
ฟรีปะ
ระวังระวังระวัง
ว้าว
เออใครอยากไปล่าสัตว์ก็ไปล่าก็ได้นะชอบล่าปลาก็เนี่ยข้างหน้ามีทะเลโอ้โหทำเลนี่แม่งสุดตีนว่ะทุกคน
กูเอาไปแล้วเอาไปของกูเป็นของกูแล้วเรียบร้อย
เอาแล้วบ้านที่แท้ทรูอยู่ไหนนะ
เหี้ยอะไรวะ บอลอะไรวะ
ฮะ อะไรนะ
อะไรวะ
เอ้าทำไมกูจะวางไม้ใหญ่แต่เสือกไปสร้างรถให้คนอื่นคืออะไรวะ
เออมันยังสร้างไม่เสร็จไง
อ๋อเฮ้ยอันนี้ต้องกด
บ้านแทททูก็จะเป็นลานกว้างนี่แหละ
คนมา save ก่อนก็ได้นะ
กดตัว C กดตัว
ใช้ตรงนี้เป็นพื้นที่
C นี่ไม่ใช่พังไม่ใช่พังรถใช่ป่าวะ
พัง
ตีพังมั้ง
พังรถพังรถพังรถ
อ๋อ C คือวางของแต่ถ้าของที่มันยังสร้างไม่เสร็จอะถ้าปรากฏ
เอาเหรอ
C อะพัง
อืม
ไอ้นี่วางไว้ทำไมเนี่ยอันนี้ไม่เอา
เขาพูดถึงกู
เขาบอกว่าบ้านคัสตอมรู้เรื่องไหมเนี่ย
คือวะ
เฮ้ย
เออ
เอ้า
อะไรอ่ะเฮ้ยเฮ้ยไอ้เชี่ยอะไรวะเนี่ยไอแอมเลเจนด์
หลังหลัง
<laughs> อย่ามายุ่งกับกูเฮ้ยมันเดินเข้าไปแล้ว
ไม่สร้างบ้านยังไม่ได้เปิดงานเปิดบ้านใหม่ไอ้เหี้ยมาคุยเลยเนี่ยตัวเหี้ยมันตัวใหญ่นะ พอมาใส่ในนี้ให้มันเป็นตัวเล็กว่ะ
ว้า
รถเหี้ยนี่คันดีกว่า
มันมา
เอาไว้ขนสติ๊กด้วย
โอ้โหเครื่องแรงครับผมเครื่องแรงครับผม
เนี่ยเอามาขนนะ
เฮ้ยมันตกใส่หัวกูปะเนี่ยกูรูดของอยู่
โอ้ยพี่บอลพี่บอล
อ๋อไม่ใช่
โอ้ไอ้เหี้ยเกือบตายเลยกู
สติ๊ก21อันอ่ะ
เสีย
เออทำไมกูไม่ตีโทเทมวะ
สามสองใบ
ลืมมาต้องตีโทเทมนี่วะ
ตีโทเทมก็ได้ ตีด้วยนะถ้าเจอต้องตีนะเว้ยมันเป็นทำให้
เนี่ยตรงเนี้ยข้างหลังก็มีเนี่ย
มันเกิดเว้ยตีทิ้ง
ตีแล้ว
กินทีที่อิ่มก็จริงนะแต่ stamina นี่หายวูบเลย
เฮ้ยทำไมเห็นเขาอัปเกรดกันได้อะ
ลาก่อนความสดชื่น ขนย้ายรถของคุณ
อะไรอันนี้วะ
จะมืด จะมืดแล้วอะ
ใช่จะมืดแล้วแต่มีที่นอนแล้วไง
เฮ้ยแล้วทำไมมันบางทีมันมีสปอตไลท์ส่องลงมาเนี่ยมัน bug หรือมันอะไรวะ
มันคือคนป่านั่นเอง
ไหน
เฮ้ยเอาเห็ด
คนขอสติ๊กหน่อยดิ
เอาไปดิ
คนขโมยรถเข็นกูไปใส่ก้อนหินแล้วอ่ะ หมดแล้วอ่ะกูไปเอาสิ่งก่อนมันมืดแล้วกูไม่อยากเดินไปหา
หมดแล้ว
อันนี้ไงเสร็จละ
โคตรเด็ดเดี๋ยวจะสร้างตรงนี้เลยเหรอมั่นใจเหรอ่
ไม ลองทำความเข้าใจอยู่
อ๋อ อ๋อโอเค
โอ้โห
เอ
งั้นเราก็อัปเกรด้
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ยนี่ไง
เฮ้ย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 อะไรของมึงอะอ้าว
เฮ้ย เต่ากันได้100%
เอ้ย
เฮ้ยรถ
เฮ้ยเฮ้ยอะไรอะ
รถเด้งรถเด้ง
ไอ้เหี้ยยังนอนไม่ได้อีกว่ะไอ้สัตว์
เมื่อกี้คืออะไรวะกูเห็นเฮียวิ่งวิ่งผ่านรถแล้วรถแม่งคว่ำเลยคืออะไร
เหี้ยเพื่อนเนี่ยแหละ
ใช่เหรอ
เพื่อนนี่แหละ
เพื่อนนี่แหละไม่ใช่เหี้ย
Burning Weapon
โอ้ยกูแดกจะเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยเร็ว
ไอหัวกะโหลกนี่หรือเปล่าวะที่เมื่อวานเห็น
ย่างเหี้ยโอ้ยเหี้ยแล้วล่ะรถตกทับค้อน
เฮ้ยอะไรอะ ไอเชี่ยอะไรวะวัสดุ วัสดุก่อสร้างเลยมั้งนะ
กองทัพค้อน
ตกลงไปในแม่น้ำบ้าง
เฮ้ยนี่มันมิสเตอร์เฮียนี่หว่าโอ้โหทำการฆ่าเฮีย
แล้วก็ทำรั้วหน่อยดิมันเดี๋ยวมันก็น่าจะได้ปะ
เออ
อุ้ยเฮียเดินเร็วจังอะ เฮียมัน high speed
นี่มีแอ่งน้ำมีเนี่ยกินน้ำตรงนี้ก็ได้นี่ใช่ปะวะ มีปลาการ์ตูนด้วย
ปากาตูน เฮือ
เออสร้างที่
นะกูจะ ควงรถกันนะ
ห้อยเนื้อหน่อยดิแขวนเนื้อ
ไหนใครหิวอะมีเนื้อมีตัวเฮียเกมนี้ไม่มีตก
ไปหานก
เกมนี้ไม่มีตกปลาใช่ไหม
เออกูก็อยากให้มีนะ
เออแล้วถ้าเราจะสร้างต่อจากของแมวอ่ะ
ไม่รู้อะ
มันทำยังไงวะให้มันทุกอย่างมันบรรจบต่อกันได้มันต้องวางไง
ตัวเหี้ยตัวเหี้ย
เออเหี้ยเยอะนะแถวเนี้ยเดินกันเพ่นพ่านมากเลย
โคตร
ไอ้เหี้ยวิ่งเป็นวงกลมเลยสัตว์
เกิดคำถามมากมายใน
เฮ้ยโอ้โหไอ้เหี้ย
มันตุ้มมันตุ้ม
ใจฉันเนี่ย
มันโปรมันโปรมันโปรไอ้สัตว์โปรมันพ่อเหรอ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวกูฟันคอกันเองไอ้เหี้ย
โอ้ยกู
เฮ้ยจะดักมันเออเรียบร้อย
เออดักไกลๆดักไกลๆ
easy เพื่อขโมยไปนะครับ
ทำฟอน
ไอ้เบอร์รี่สีขาวนี่คือเป็นพิษใช่ไหม
แบล็คเบอร์รี่กินได้นี่
กินแล้วหัวโยกอ่ะ แต่
แบล็คเบอร์รี่กับบลูเบอร์รี่กินได้ แต่สีขาวนี่คือ snowberry ป่ะที่คุ้นๆว่าเหมือน
เออเอามาทำเป็น poison weapon อะ
ที่บอกว่าเอา มาทำอาวุธเออ
แตกไปสองคนละเก็บให้แล้ว
กด E โอเคห้ามกด C
<laughs> มึงกดซีมันจะโกรธมึงมาก
กดสี่
ไอ้สัตว์กูจะไม่ยอมโดน
กดสี่หา
อะไรเหี้ยๆแบบนั้นเป็นรอบที่สองอีก
เฮ้ยแล้วอะไรแล้วอะไรเลยพี่บอล
ทำไมอะ ทำไมหลุดวะเป็นเหมือนเมื่อวานเลย
แล้วใครก็เอาส้นตีนมาพาดอะไรตรงนี้มั้งน่ะ
กูพังได้ก่อนวะ
เฮ้ยแต่มันมี achievement นี่หว่าต้องกินคน
จะพังก่อนได้ปะ
ชีวิตไม่ได้กินคนด้วยผม
เออกู
หมดละของไม่แค่นี้แหละ
เอาเจริญพรเถอะโยม ขาดไม้หนึ่งชิ้น
เอาจริงวะอ่ะพี่อ่ะเอาไป
เจอ
เทให้
กูเกลียดระบบการเทรดของมากเลยว่ะ
เททีละอันละอันนะมาด้วยพี่มอนรอผมด้วย
เออ
เต่างอยนะ
อย่าทำอะไรกูนะอย่าทำอะไรกูนะ
มีกี่ตัวนะอ๋อสองตัวอยู่ตรงพี่มอนนะ
เออมีสองตัวตามไม่หยุดเลยแต่มันไม่ทำอะไรนะเว้ย ไม่รู้เหมือนกัน นั่นไม่ได้อยู่ในรัศมีมั้ง เฮ้ยนี่ไงเจ้าเต่าแล้วโอ้ยเจ้าเต่าเยอะช่วยขนกระดอนหน่อย
จะมืดแล้วเหรอวะ
ใช่จะมืดแล้ว
พี่เฮ้ยพี่หลัง
อุ้ย
ก็
แล้วใครมาสร้างอะไรตรงนี้วะเนี่ยแมวทำอะไรเนี่ย
อุ้ยกราตุยว่ะอุ้ยกราตุย
อยากทำบ้านริมผา
โอ้มี
อ๋อ
เอามีกาตุยกา
บอล
เออก็ดูดีนะแต่ว่าโคตรใกล้บ้าน
ตุยกาตุยอะครับ
เฮ้ย
คุณผา
กาตุยอะครับผม
โดนอะไรอ่ะ วัด
โดนอะไรอ่ะ
ได้ลูกธนูอ่ะมอนมีปะ
ไม่รู้
กูออกมาเอากัน
ขนนกก็ได้ขอขนนกหน่อยห้าอัน
ไม่เห็นอะไรเลย
จะได้คราฟลูกดอกธนู
อือ เอาแล้ว
เฮ้ยหิวนี่หว่า
ในที่สุด กูได้บ้องสำหรับเก็บกัญชาแล้ว ไอ้เหี้ย item หายปะเนี่ยอ๋อไม่หายว่ะ
อ่า
ไอ้เชี่ยเนื้อเต็ม
อยู่ในไหนวะหาแป๊บ
เออนี่ไงหลวงพี่มาพอดีเลยเอาฝากเอากระดองไปด้วยดิกระดองเหลือบานแล้วเนี่ย
คัสตอมมันจะเป็นแบบว่า ระดับ
มีหัวกระต่ายตรงนี้วะ
ไม่จำกัด
เจอละซิมเพิล
กระต่ายมันวิ่งผ่านมาไอ้เหี้ย
เนี่ยความสูงมันไม่ได้วะ ความสูงมันเลยอ่ะ
อุ้ย มี snack
เหี้ยอะไรเนี่ยเอาเนื้อมาทิ้งไว้อย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ใช่มันเต็มไงแล้วมันก็ต้องกลับก่อนวิ่งกลับมาคืนไง อุ้ยตรงนี้มีไอ้เชี่ย
ประมาณนี้
9,500 GT อยู่3-4 อันเลย
ยังมีหัวกระต่ายอยู่ในนี้เนี่ยมีการฆาตกรรมกระต่ายกันในนี้
ราฟกัน
มอนอยากได้ลูกธนูอะวิ่งไปไหนแล้ววะเนี่ย
ราฟกันพอดีเอาไปดิโอ้แล้วพ่อเขาลงไปเป็นอควาแมนอยู่ในทะเลนู่นอีก
เห็นปะ
อุ้ยโอ้มีเหี้ยเดินผ่านโอ้โหเดินผ่านแบบนี้ไม่ได้กลายเป็นอาหารของกูซะไอเวน
เออ
<laughs> ดูท่าเดินก็สิ
ใช้ได้ใช้ได้
ไอ้เชี่ยกูยิงไม่โดนไอ้เหี้ยมันเร็วจังวะเหี้ยความเร็วแสงด้วยเนี่ย
ขนนกก็ได้มอนมีปะขนนกห่าน
มีแค่สองอะ
เฮ้ยหิวน้ำหิวข้าวอ่ะ
ถวาย
ขอถวายบังคม
เออลูกธนูลูกธนูลูกธนู
ใครมีเนื้อตักเนื้อให้หน่อยดิหิวอ่ะชิบหายละ
เหี้ย
โอ้โหเนื้อกูเต็มตัวเลยกูกะจะกลับอยู่นะแต่
มีป่ะ แล้วมอนกลับไปก่อนก็ได้ไป
เออเชื่อจะเอาเนื้อไปให้
กลับไปเลยเดี๋ยวกูเดิน
เอาเนื้อไปตากก่อนเนื้อมันเยอะเสียดาย
กองทัพต้องเดินด้วยท้องอ่ะเพื่อน
เออ
เฮ้ย
อะไรวะ
เกือบแล้ว
ทำไมต้นไม้หล่นใส่รถ
นึกว่ารถจะพังแย่แล้ว รถจมดิน
เอาไม่ต้อง
เอาอีกแล้ว
Holy shit
เล่น
มันจมแบบ ปักดินอะ
อ๋อแล้ว
หาที่จับมันได้ไหมล่ะ
ด้ามจับมันจมอยู่ใต้ดินนะ
หาได้แต่มันกดจับไม่ได้อะมันขึ้นให้กดนะแต่มันไม่ขึ้น
อ๋อต้องเอารถ
มันไม่ขึ้นหลอด
เราเอารถอีกคันชนดู
ไหนอะแมวตรงไหนอะ
ดูชื่อ
โอ้โหไอเชียแล้วดูท่าจอดนั้นสิ เฮ้ยมันติดเลยว่ะ เอ้ยเหมือน
เฮ้ยจะหลุดแล้วจะหลุดแล้ว
เอ้ยเอ้ยเหมือนเขากำลังจะกลับมา <laughs> เดี๋ยวก่อนไปตั้งเลนก่อนแป๊บนึง
เฮ้ยต้นไม้ล้มทับอีกรอบเลยเนี่ย
อ๋อมันเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันโดนต้นไม้เมื่อกี้ทับอะเหรอ
เออ
ไอเชี่ยทำไมเป็นอย่างนั้นวะ
สติ๊กหมดยังอ่ะได้ไปขนมาใหม่
มอนเอารถเข็นสติ๊กไป
เอาอีกแล้วแม่งเลย
ทำไมกูหยิบอะไรแล้วมันชอบมีปัญหาวะ <laughs> กูหยิบของกูมาเฉยๆแล้วมันชอบเอาหาเรื่องไว้กู
ไอเห็นรถเข็นปุ๊บ
อย่างชอบ
ไปดูเลยข้างหน้ามีอะไรไปแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแมวมันเหมือนมันจะหลุดว่ะ
ตอนแรกบอก
เขียนเร็วชิบหาย
บอกให้มอน กูบอกว่ามอนแบบรอแป๊บมอนแล้วกูกะจะเอาสติ๊กออก
อ๋อ
ไปเลยโอเคไม่เป็นไร
กูก็สงสัยว่าเอ้ยทำไมเรียกกูวะตอนนี้มันทำไม่ได้
ไหนดูสิ
เออ
ใช้ได้เหมือนกันนี่
นี่ที่ตากหนังอยู่ไหนกลับมาได้
เฮ้ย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 โอ้
ไปแล้วไปแล้วนี่ไงนี่ไง
ใกล้ใกล้ๆที่ตักเนื้อแหละ
ยโอเค ภารกิจสำเร็จ
เอารถคืนด้วยนะ
เออ
เฮียอะไรเนี่ย
What the fuck
ไอ้ที่ทำกระเพาะแพะมันต้องใช้อะไรวะ
คนหนังต่ายสอง
เอ้า
ฮะเอาไว้เก็บน้ำอ่ะเหรอ
ใช่ไม่ใช่เบอร์เบอรี่ปะ
เออ ไม่ใช่
หนังกวางไม่ใช่เหรอ
อ๋อ อ๋ออันนั้นเหรอไม่รู้ว่ะลืมแล้วว่ะ
water skin
หนังกวางสองกูมีหนังกวางหนึ่งอันแล้วเนี่ยเอาป่ะ
เนี่ยที่อยู่ในข้างล่าง
ฮะ what the fuck
เฮ้ย ช่วยด้วย ช่วยด้วย
อ๋อ
มีนักวิ่ง
ที่วางของไงชั้นวางของ
อ๋อเหรอ
ช่วยด้วยนักวิ่ง
เออ
นักวิ่ง นักวิ่งมา
ลบทิ้งก็ได้นะแต่ไม่รู้ใครสร้างอ่ะ
เพื่อนเพื่อนเพื่อนนักวิ่งมา
ไหน ไป ไหนอยู่ไหน
แดกเห็ดน้ำตาล
นั่นมันเดินชิวเลย
เออมันเดินมองหน้ากูอยู่
ไม่ใหม่ตัวแล้วน่ะมีสอง
เออตายอ๋อ มันเดินชิวเลยนะ มันช้อปปิ้งเหรอ